กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีชาวชมรมคนรักเครื่องเสียงนะครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆลุงป้าน้าอา สู่สุคนนะครับเนาะรวมไปถึงนะครับ พี่น้องสปปลาวนะครับ พี่น้องสปปลาวนะครับ แล้วก็ฟังไทยสุขูสุคนนะครับเนาะ วันนี้นะครับ วันนี้อยู่กับช่างโต้งเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับ Power Amp นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโชว์หน้าร้านนะครับ เป็นตัว PADON นะครับ PADON Pro นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ นี่ครับ PH 4800นะครับ ก็แทนนี้นะครับ สเปคตามที่โรงงานให้มาเนาะครับเนาะ คือ 800 วัตต์เนาะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ แล้วก็ 1,350 วัตต์ ที่ 4 โอห์มนะครับ เดี๋ยว ช่างโต้งจะพาชมรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกข้างในเนาะครับเนาะ ก็นะครับข้างนอกก็ไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น power show หน้าร้านนะครับ นี่ครับ ดีกว่าไปซื้อมือสองนะครับ ช่างโต้งบอกเลย นี่ข้างหน้าก็นี่ครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ข้างหลังนะครับนี่ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอย อันนี้น็อตนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ ยังไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งเปิดฝาหลังให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ หม้อแปลงนะครับ ใหญ่ๆนะครับ capacitor นะครับ หรือ C นะครับ ฝั่งละ 8 ตัวนะครับ 2 4 6 8 8 8 ตัวนะครับเนาะ สำหรับ capa ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า เกรด ถือว่ามีคุณภาพนะครับ คุณภาพมาตรฐานเลยนะครับ ไม่ใช่เปิดไปสักพักแล้วระเบิดตุ้มตามไปเหมือน ตัวสีฟ้านั้นนะครับ capa สีฟ้านั้นนะครับ ช่างตัวไม่ขอเอ่ยยี่ห้อนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น class H เนาะครับ ก็2 4 6 8 ใช้ได้ละ8คู่นะครับ ก็ ถามว่าวัตต์ถึงไหมผมว่าถึงนะครับ ใช้นั่นละ8คู่นี่ ยิ่งเป็น class H ด้วยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับ ตัวนี้ เสียงจะได้หนักแน่นจะได้เสียงเคลียร์ กว่า class D นะครับ class H แต่ข้อเสียก็นี่ครับ หนักครับ <laughs> ช่างโต้งก็ ชอบอยู่นะครับ Power Amp Class H แต่ช่างโต้งไม่ชอบตรงที่มันหนักนะครับ ที่บ้านก็ใช้ class D อยู่นะครับ ก็มี class H ปะปนกันไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เสียงตอบรับมาดีอยู่นะครับตัวนี้ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับสามารถขับดอก18นิ้วได้8ดอกนะครับดอกโครงหล่อด้วย ก็ พี่ๆที่ซื้อไปนะครับที่เอาไปขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มโครงหล่อนะครับ ก็กระแสตอบรับมาดีอยู่นะครับเนาะ ส่วนมากก็พี่ๆก็เอาไปขับ เยอะก็ดอกท้ำนะครับขับ8ดอกนะครับที่แน่นละ2ดอก ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ โอเคเนาะครับเนาะ ช่างโต้งบอกว่านะย้ายห้างนะครับเนาะเอาเป็นว่านะครับช่างโต้งนะครับเปิดราคาเครื่องนี้นะครับ 7,900 บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ 7,900 บาท4 Channel สามารถขับดอก18นิ้วได้8ดอกนะครับ อิ่มไม่อิ่มขึ้นอยู่กับดอกลำโพงของท่านนะครับ 7,900 บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ช่างโต้งมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับก็จะมีค่าบริการเพิ่มนะครับเก็บเงินปลายทาง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0893952878 นะครับหรือ ID Line ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับ Facebook ก็เฉลิมพรยืนสุขนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับช่างโต้งขอฝากเนี่ยครับ PADON Pro ไว้ ใน อีกหนึ่งตัวนะครับในอ้อมอก อ้อมใจของพี่ๆน้าๆด้วยนะครับ เบสได้กลางแหลมดีนะครับตัวนี้ ราคาไม่ถึงหมื่น โอเคนะครับผมช่างโต้งก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ